สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วนะครับ ซึ่งข้างหลังเรานี้นะครับเป็นสถานที่ที่ได้รับการพระราชทานนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพระราชทานโครงการดีๆนะครับ ด้วยการคืนคนดีให้กลับเข้าสู่สังคมนะครับ นักโทษนะครับที่จะดำเนินการ ใกล้จะปลดหรือว่าใกล้จะพ้นโทษออกไปนะครับ ได้มีอาชีพได้มี งานหรือว่าได้มีความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาของเกษตรพอเพียงนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยนะครับ
การเป็นอยู่การฝึกวิชาชีพมีหลาย ๆ อย่างให้น้องๆเรียนรู้ครับพอออกมาอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นก็คือ มี10ฐาน
ต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสำหรับ ที่ถามว่าผมได้อะไรจากโครงการนี้นะครับ โครงการนี้มันก็ตอบโจทย์หลายอย่างนะสำหรับคนที่นะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปนะครับ มันอาจจะ ลำบากในช่วงแรกนะครับ แต่ระยะยาวนะครับมันเห็นผล นะครับ เราสามารถจะเก็บเกี่ยวนะผลผลิตที่เราปลูกนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับหรืออาจจะเป็นกำไรนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวของเรานะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ พออยู่พอกินนะครับ พอใช้พอร่มเย็นนะครับ อันนี้แนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และสิ่งที่ผมได้นะครับที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ มันทำให้ผมได้เรียนรู้นะครับว่า ยังมีโครงการแบบนี้นะครับ ได้มาเรียนรู้ทฤษฎีนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ว่ามีการ ดำเนินงานยังไงนะครับ ปลูกยังไงถึงจะได้ ใช้น้ำใช้ยังไงนะครับ พื้นที่เท่าไหร่นะครับ เราใช้จำเป็น นะถึงเราจะมีพื้นที่น้อยนะครับ แต่ว่า เราสามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับมันได้นะครับ
โอเคครับเราถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสได้กลับเข้าไปสู่สังคมนะครับ เราจะเอา ประโยชน์จากตรงเนี้ยที่เราได้ครับไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ถ้าสมมติว่า ถ้าอยู่บ้านผมนะครับ ถ้ามีพื้นที่ ไม่เยอะมากนะครับ ผมก็จะจัดสรรนะครับ บางส่วนพื้นที่ที่มันว่างนะครับ ผมก็อาจจะปลูกผัก นะครับ ปลูกผลไม้เอาไว้กินเอาไว้ใช้ หรือนะครับ เอาไว้เก็บเกี่ยว ขายเล็กๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นกำไรจุนเจือนะครับ เพราะว่าบางทีเงินที่เราใช้จ่ายในทุกวันอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ในการไปทำงานประจำ โรงงานอะไรประมาณนี้ เราอาจจะเอาผลผลิตตรงนี้ เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของเราก็เป็นได้ ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่เราได้เข้ามา ในพื้นที่ที่เราไม่ได้มีโอกาสเข้ามาบ่อยๆ ครับเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว ถือว่าได้เปิดประสบการณ์นะครับสำหรับหลักสูตรพันจ่านักเรียนในงบประมาณปี 2568 เรื่องของเกษตรพอเพียงตามรอยเศรษฐกิจ ตามศาสตร์พระราชานะครับทำให้เราได้เห็น ว่ามันเป็น รูปธรรมที่ชัดเจน และก็ได้เห็นตัวอย่างที่ดี สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พันจ่านักเรียนจาก โรงเรียน พันจ่านะคะ ได้ศึกษาดูงานที่เรือนจำกลางเรือนจำชั่วคราวของเขาไม้แก้วนะคะ ได้รับความรู้จากการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีทั้งหมด 9 ฐานนะคะ ทุกคนสนุกสนานกับการมาเยี่ยมชมในครั้งนี้มากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
และก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการศึกษาดูงานของนักเรียนพันจ่านักเรียนประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับ หรือว่าการศึกษาดูงานในพื้นที่ของเรือนจำกลางชั่วคราวเขาไม้แก้วนะครับ ซึ่งวันนี้น่าจะได้รับประโยชน์และก็ความรู้มากมายเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะมาเรียนรู้ใน หรือว่ามาศึกษาดูงานในโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับของเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วก็เรียนเชิญได้นะครับ ทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังคง ประจักษ์ในทุกๆหนทุก ๆ แห่งนะครับ ใครที่อยากจะนำความรู้ดีๆ เอาไปใช้ในการเกษตร ในโครงการเกษตรพอเพียงก็เรียนเชิญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย